ต่อไปมารู้วิธีการตรวจเช็คระบบความปลอดภัยของรถกระเช้าขากรรไกรหรือ X Lift กันครับ ตัวรถกระเช้าขากรรไกรเนี่ยจะมี ระบบ safety อยู่ประมาณ 3-4 จุดนะครับ ที่เราต้องโฟกัสนะครับ และตรวจเช็คก่อนที่จะใช้งานนะครับ อันดับแรกเลยก็จะเป็นตัวลงฉุกเฉินครับ ตัวลงฉุกเฉินเนี่ยใช้กรณีที่ ผู้ใช้งาน ผู้ปฏิบัติงานยกกระเช้าขึ้นไปข้างบนครับ แล้วเกิดเหตุฉุกเฉิน ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือเป็นเรื่องของระบบไฟฟ้าที่ไม่สามารถที่จะนำกระเช้าลงมาข้างล่างได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวดึงปลดวาล์วฉุกเฉินเพื่อให้กระเช้าลงมาข้างล่างได้ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบให้ดูนะครับขึ้นครับ ขอช่างหนึ่งคนครับ พอครับ ตอนนี้ฉุกเฉินครับข้างล่างนะครับ ดึงวาล์วฉุกเฉินครับ ตัวกระเช้าก็จะเลื่อนลงมานะครับ โอเค